เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้ำมันเครื่องที่เป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับ เมืองไทยนะครับ เห็นใช้กันเยอะ อวยกันเยอะนะครับ ตั้งแต่ ขวด 600 กว่าบาทนะ 600-700 อ่ะนะ จนมันเหลืออยู่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้าน <laughs> ผมก็ เพิ่งจะมาใช้ตอนที่มัน 400 กว่าบาทนะครับ ราคามัน รับได้กับคุณภาพนะครับ ก่อนนี้ผมไม่ใช้เลยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ราคามันแพงเกินคุณภาพนะครับ แต่ตอนนั้นมันยัง ไม่ได้นำเข้ามาขายอย่างเป็นทางการนะครับ มีคนนำเข้ามันก็เลยบวกเยอะไปหน่อยนะ ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะ ตอนนั้นคนก็ด่าผมกระจุยกระจาย แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่าราคามันควรอยู่เท่าไหร่นะ เลิกบ่นสักทีว่าเคยใช้ไหมของแพง <laughs> ผมก็ขำอ่อนๆ <laughs> อ่ะ จริงผมใช้แพงกว่านั้นเยอะนะครับ คือคนเลือกเป็นกับเลือกไม่เป็นมันต่างกันนะครับ นี่คือราคาที่มันเหมาะสมนะปัจจุบันนะ ก็คือ Motul 7100 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นหลอดเต็มเลยนะ 100% synthetic นะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ 7100 นะครับ 4T SAE 10W40 นะครับ แล้วก็ มาตรฐานนะครับ ญี่ปุ่น JASO MA2 นะครับ มาตรฐาน API สูงสุด SN นะครับSN เลยนะครับ แล้วก็ผสมเอสเตอร์นะครับ เป็นเอสเตอร์นะกรุ๊ป 5 นะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้จะเป็น base oil group 3บวกกรุ๊ป5นะครับ เนี่ยกรุ๊ป3ใส่เอสเตอร์นะครับ จริงๆมันคือตัว HTEC 100อะครับ เอามาใส่เอสเตอร์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ เป็นตัว สังเคราะห์ร้อย ตัวท็อปนะครับสำหรับ ที่มีทพนะครับรองรับนะครับ 300V เนี่ยทพไม่รองรับนะครับ เป็น น้ำมันเครื่องในสนามแข่งแล้วก็แบบเหมือนใส่แล้วทิ้งอะครับ ใส่แล้วเปลี่ยนทิ้ง มันอายุการใช้งานมันไม่ได้ยาวนานนะครับ ก็จะนับก็ได้ไม่นับก็ได้นะ แต่ปัจจุบันเหมือนเขาจะทำ V2 มาเพื่อให้ใช้ บนถนนได้นะครับ ไม่ใช่แบบถ่ายใส่แล้ววิ่งรอบสนามเสร็จแล้วไปถ่ายทิ้งนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ก็ จะนับก็ได้ไม่นับก็ได้นะครับ แต่เอาไปว่าตอนนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เรามาดูกันนะครับ น้ำมันตัวนี้นะครับจะ เป็น ผลิตเวียดนามนะครับ จำนวน1ลิตรนะครับเห็นชัดเจนนะ สังเคราะห์ 100% นะครับก็ได้รับมาตรฐานมากมายนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับไม่ต้องไปพูดถึงน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับนี่คือน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ MC โอเคนะ ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ได้ถึง 12,000 กิโลเมตรนะครับใส่ได้นะครับใส่ได้นะ ผมบอกก่อน ไม่ต้องมาแบบ เฮ้ยนี่มันน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ 2-3 พันเขาก็ถ่ายแล้วนะครับถ้า 2-3 พันถ่ายแล้วนะครับนู่นครับมึงไปใส่น้ำมันแร่ครับคุ้มกว่าเยอะมึงไม่ต้องมาใส่อันนี้หรอกครับ เปลืองตังค์นะครับ เพราะว่าในคู่มือหลายๆเล่มนะครับสังเคราะห์แท้ 100% เขาจะบอกเลยว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ คู่มือของ ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับจะใส่ได้ 12,000 กิโลเมตรนะครับกรองน้ำมันเครื่อง 20,000 ถึง 24,000 กิโลเมตรนะครับเขาจะบอกอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ อ้างอิงตามเอกสารข้อมูลก่อนนะครับและไอ้ความรู้สึกมึงเอาไว้ทีหลังนะครับว่ามึงอยากเปลี่ยนเร็วมึงรักรถเรื่องของมึงครับเงินมึงครับนะโอเคนะ ตัวเนี้ยผมใส่แล้วนะครับ 10,000 โลใส่ได้นะครับ แต่นะครับมันมีแต่อยู่ ต้องหมั่นตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าความสมบูรณ์ของรถแต่ละรุ่นการระบายความร้อนของรถแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันนะครับแล้วที่สำคัญน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็น base oil group 3+5 กรุ๊ป3นะครับ performance ดีนะครับแต่ข้อเสียคืออัตราการระเหยมันจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ตัวนี้ดีหน่อยว่ามีเอสเตอร์เข้ามาแจมนะครับทำให้อัตราการระเหยมันน้อยลงนะครับโอเคนะครับ ระยะที่มันลื่นนะครับที่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันลื่นแบบตั้งแต่0โลอะนะครับ ก็ตามชื่อมันเลยครับประมาณ 7,000 ครับ <laughs> มันลื่นถึงประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 กว่าๆนี่แหละมันไม่ใช่ 7,000 เป๊ะ 7,000 กว่าๆแต่ไม่ถึง 8,000 นะครับมันยังลื่นอยู่นะครับแต่พอหลัง 7,000 กว่าไปเนี่ย นะครับ มันจะเริ่ม drop ลงนะครับด้วยความที่มันเป็น เทคโนโลยีสูตรของเขาอะนะครับผมใช้แล้วผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ 7,000 กว่ามันเริ่ม drop ลงจนถึง 10,000 กว่านะครับ 11,000 12,000 ที่ผมถ่ายทิ้งเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่าตั้งแต่ 7,000 กว่าเนี่ยมัน drop ลงนะครับความลื่นส่วนต้นกลางปลายนะครับในการอัตราเร่งนะครับลื่นเต็มประสิทธิภาพนะครับไม่มีรู้สึกว่าหน่วงเครื่องนะครับเป็นน้ำมันเครื่องที่แบบ ใส่แล้วรู้สึกดี ในการแบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับไหลลื่นดีนะครับไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ การเข้าเกียร์นะครับรถ มันเป็น MA2 นะครับสำหรับรถใช้งานหนักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัว กรุ๊ป3อย่างเช่น HTEC 100ผมก็บอกแล้วว่า มันก็ค่อนข้างเข้าเกียร์ได้ดีนะครับ แต่มันไม่ถึงกับนุ่มกริบนุ่มแกร็บหรือว่า smooth มาก คือเข้าเกียร์มันก็เข้าเกียร์ดีอยู่แล้วนะครับ มันปกติของมันเลยปึ้งปังปึ้งปังเข้าเกียร์ไม่ได้ฟงไม่ได้ฝืนอะไรนะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยมันดีหน่อยที่มันมี ester เข้ามานะครับทำให้แบบการเข้าเกียร์เนี่ยมันง่ายขึ้นกว่าเดิม นิ่มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นิดนึงไม่ได้แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ แต่ว่ามันก็ดีขึ้น เรารู้สึกได้นะครับ เวลาเรากดเกียร์เนี่ยมันรู้สึกว่า มันลื่นขึ้นนิดนึงนะครับ มันลื่นกรึบลงไปอย่างนี้นะครับ มันรู้สึกมันนุ่มนวลขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบตัวที่ไม่ได้มี ester มันก็ไม่ได้แบบเข้าไม่ได้ หรือว่าต้องไปกระทืบเกียร์มันไม่ได้ขนาดนั้น มันก็คือกดลงเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าความนิ่มความ smooth อ่ะมันจะต่างกันนะครับ ตัวนี้มันจะดีกว่าตัว HTEC 100ที่ต่อจากมันนะครับ ถือว่า คุ้มค่าที่จะจ่ายเพิ่มนะครับก็คุ้มค่าอยู่นะครับ มันก็แค่ ให้ความรู้สึกนิดนึง บางคนอาจจะจับไม่ได้ก็ได้นะครับ คนจับได้ ก็ดีไปนะครับ ก็รู้สึกคุ้มค่าเงินถ้าจับได้ กดปุ๊บมันก็ดี ประมาณนั้น ความลื่นก็ 7,000 ขึ้นไป มันก็จะเริ่ม drop นะครับ การเข้าเกียร์ก็ smooth ขึ้นลื่นขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็จ่ายแพงขึ้นนะครับ การชะล้างนะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ปกป้องเครื่องยนต์ชำระล้างได้ดีนะครับ เศษโลหะเนี่ย เกิดน้อยมากนะครับ ความเสียหายเกิดน้อยมาก แล้วก็ การชำระล้างคราบเขม่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสะอาดเลยนะครับ จริงๆสังเคราะห์ร้อยมันทำได้ดีทุกตัวนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับ น้ำมันเครื่องออกมาค่อนข้างแบบ ดำเลยนะครับ จากสีแดงเปลี่ยนเป็นสีดำได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ feeling ของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็น ไหลเร็วนะครับ ฟิล์มบางไหลเร็วนะครับ ประมาณนั้น คือมันทำให้หล่อลื่นชิ้นส่วนได้ไวนะครับ ตอบสนองได้ดี นะครับ ไม่ต้อง warm เครื่องนานนะครับ แล้วก็ ตัว นี้นะครับ มัน ยังไงอีกอะ เหลืออะไรนะ เท่าที่ผมดูมันก็โอเคนะ ผมก็ไม่รู้จะติอะไรอะน้ำมันเครื่องราคาประมาณนี้มันก็โอเคแล้วนะครับ แบบ ราคาแบบ 400 500 อย่างเงี้ยนะครับ รับได้นะครับสำหรับคุณภาพประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนั้นที่มันขายแพงมันก็เวอร์ไปหน่อยนะครับ มันเป็นกระแสเยอะๆ ตอนหลังมันก็ราคามันลงตัวเข้าที่นะครับ ก็น่าใช้นะครับ ใครจะซื้อก็ระวังของปลอมด้วยนะครับ ซื้อจากเว็บที่ไว้ใจได้ Official อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไง ใครลองใช้แล้วชอบไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ผมว่าคนใช้กันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ใช้แล้วก็โอเคนะครับ ถามว่าแนะนำให้ใช้ไหมแนะนำครับ ถ้างบประมาณถึงนะครับสำหรับคนที่ขี่รถเล็กจนถึงรถใหญ่ใส่ได้หมดนะครับ คือน้ำมันเครื่องใส่ยิ่งแพงก็ยิ่งดีนะครับ แต่เราก็ต้องใส่ให้มันคุ้มค่าด้วยนะครับ แต่ถ้าใครรวยไม่ได้วอรี่อะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเถอะครับ ขี่100โลถึงปากซอยก็ถ่ายทิ้งก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าใครแบบมีตังค์แต่ว่าฉลาดใช้ของนะครับ ต้องรู้ว่าน้ำมันเครื่องตัวไหนมันใช้ได้ถึงประมาณไหนนะครับ โดยที่มันยังไม่เสื่อมคุณภาพนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ